มองเหตุการณ์การประชุมพรรคเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคในวันนี้นิดนึงนะคะว่ายังไงบ้าง
การประชุม วันนี้นะการประชุมเลือกตั้ง ตัวแทน ของพรรคประชาธิปัตย์คือหัวหน้าพรรคกับกรรมการเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
นะครับผมถือว่าอยู่กับพรรคมาตั้งแต่ เป็นผู้แทนราษฎร สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก่อนเป็นผู้แทนราษฎรนี่ก็อยู่กับท่านเลขาธิการพรรคคุณปฏิสนั่น ก็อยู่กับเหตุการณ์พวกนี้มาตลอด
ค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ การเป็นประชาธิปไตยในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันเป็นพรรคเดียวที่ไปตั้งกติกา เพื่อให้ได้มาของผู้บริหารพรรคโดยที่การมีส่วนร่วมจาก สาขาพรรคสาขาพรรคก็มาจากประชาชนการเชื่อมโยงมันมาอยู่แล้วโดยโครงสร้างพรรคเนี่ย
ค่ะ
ใครจะว่าไงก็แล้วแต่แต่ผมให้นิยามว่า กรรมการบริหารพรรคเนี่ยมันถูกเชื่อมโยงโดยอัตโนมัติจากสาขาพรรควันนี้สาขาพรรคทั้งหมด กับตัวแทนพรรคทั้งหมดสามร้อยคนเนี่ยมาจากตัวแทนของประชาชนทุกเขตเลือกตั้ง อันนี้คือเชื่อมโยงแล้ว
อือฮึ
นะครับส่วนจะทำอย่างไรให้ ให้แข็งแกร่ง เป็นเรื่องกรรมการบริหารพรรคแต่ละชุดจะทำกัน ประการที่สองวันนี้กรณีเรื่องของท่านอภิสิทธิ์ ที่ ได้แสดงวิสัยทัศน์ แล้วก็ไม่ไม่รับตำแหน่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องสิทธิ์ส่วนตัวท่านนะนะ แล้วก็ ผมถือว่าเป็นการพูดคุยกันระหว่าง คนคุ้นเคยกันที่เคยอยู่ในพรรค